ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกหล่อครบเครื่องอย่างหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อ งานรุมตลอดทั้งปีมีแฟนคลับหลงรักและก็ชื่นชอบเป็นจำนวนมาก แต่งานนี้นะคะเมื่อเป็นพระเอกแถวหน้าของเมืองไทยก็ถูกเมาส์เรื่องค่าตัวติดท็อปสี่พระเอกค่าตัวสูง ซึ่งงานนี้นะคะหนุ่มมาริโอก็ได้เปิดใจว่าไม่เคยไม่มีนะเราย่อมเยาคุ้มค่าจ้างนะ และเมื่อพิธีกรถามว่ามีลดไหมเขาบอกเราค่าตัวสูง หนุ่มมาริโอ้บอกว่าไม่ได้พี่เดี๋ยวเรทตกค่าตัวน่ารักไม่มีขึ้นครับ ไม่มีลด แล้วก็จ้างไปทำงานคุ้มร้องเพลงก็ได้ entertain ก็ดี จ้างสิบผมเล่นร้อยกว่า